อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอสลามมายังพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านขณะนี้พวกท่านกำลังรับชมรายการกะลิมะห์อะลุลเบตในช่วงถามตอบปัญหาหรือข้อสงสัยหรือชุบฮะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสายธารของอะห์ลุลบัยต์อะลัยฮิมุสสลาม ซึ่งพี่น้องสามารถมีส่วนร่วมกับรายการได้โดยการส่งคำถามมาใต้คอมเมนต์และทางทีมงานจะนำคำถามทั้งหมดมาตอบให้กับ พวกท่าน ซึ่งตอนนี้ผมและท่านเชคกำลังอยู่ในฮารามของท่านหญิงฟาติมามาซูมะห์ซึ่งอยู่ในซาฮเนฮัซเราะตซะฮรอ ด้านหลังของผมนี้เป็นซาริห์ของท่านหญิงฟาติมามาซูมะห์ซึ่งใกล้กับพระศพของท่านมากที่สุด วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรของเราคือท่านเชคมัสยิดิน ซึ่งท่านจะมาเป็นผู้ตอบปัญหาตอบคำถามต่างๆให้กับพวกเรา ครับสำหรับคำถามแรกในวันนี้นะครับเชค เกี่ยวข้องกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของอิสลามเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของพวกเรา ว่า ในเรื่องของอัลกุรอานเนี่ยเคยถูกตะฮรีฟ หรือถูกเปลี่ยนแปลงหรือว่าขาดหายสิ่งใดในเรื่องของความหมายหรือตัวบท หรือเปล่าวันนี้ท่านเชคก็จะมาตอบปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้กับพวกเรา ซึ่งอยากให้เชคนั้น ได้อธิบายในเรื่องนี้ให้กับพวกเราฟังด้วยขอเชิญท่านเชคครับ
อัสสลามุอะลัยกุมญะมีอันวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความสันติ พึงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังรับชม รายการกะริมะห์อะลุลเบตในช่วงของการตอบถามปัญหาในเรื่องราวของศาสนา เรื่องที่ ท่านวิทยากรหรือพิธีกรของเราได้ถามถือว่าเป็น คำถามหลักและคำถามสำคัญอย่างหนึ่งในศาสนาอิสลาม เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น ที่มีอยู่ณปัจจุบันวันนี้ได้ถูกบิดเบือนหรือไม่หรือมีการหายไปของตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบางส่วนหรือไม่หรือมีการเพิ่มมา บางส่วนจากตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือไม่ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ รายละเอียดของ เรื่องราวของการตะฮรีฟหรือการถูกบิดเบือนของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจถึงความหมายของคำว่าตะฮรีฟซะก่อน คำว่าตะฮรีฟถูกนำมาจากคำว่าฮารอฟาซึ่งให้ความหมายทางด้านภาษาว่าการถูกสับเปลี่ยนที่หรือการให้ความหมายในความหมายที่ ไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของมัน ส่วนในทางด้านวิชาการความหมายของคำว่าตะฮรีฟคือการ ให้ความหมายหรือการอธิบายความหมายในรูปแบบที่ว่าไม่ตรงตามความหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสงค์หรือไม่ตรงตามความหมายที่อยู่บนบรรทัดฐานของทัศนะของอิสลาม ซึ่ง เราสามารถสรุปได้ว่าตะฮรีฟในความหมายวิชาการก็คือการบิดเบือนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในรูปแบบความหมายและการตัดตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือการเพิ่มตัวบทไปยังพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่ง ในบรรดาอาลิมอุลามะทั้งทางด้านสายทานชีอะห์และพี่น้องอะห์ลีซุนนะห์ของเรานั้นต่างออกมาปกป้องในเรื่องราวอันนี้ว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มปัจจุบันที่บรรดามวลมุสลิมได้ทำการอ่านและมีความใกล้ชิดเล่มนี้นั้น ถูกต้องและไม่ได้รับการบิดเบือนแม้แต่นิดเดียวซึ่ง การตะฮรีฟ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยบรรดาอาลิมอุลามะได้แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือการบิดเบือน หรือการตะฮรีฟในรูปแบบของมะนาวีหรือการบิดเบือนในเชิงความหมายหมายความว่าอย่างไร การบิดเบือนในเชิงความหมายคือ นักอธิบายหรือนักตัฟซีรได้ให้ความหมายของโองการต่างๆหรือคำต่างๆในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่ง ไม่มีบรรทัดฐานอยู่ในศาสนาอิสลามไม่ได้ถูกนำมาจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและไม่ได้ถูกนำมาหะดีษหรือวจนะของบรรดาอาอิมมะอะลัยฮิมุสสลามซึ่งในศัพท์ของวิชาการเนี่ยเราจะเรียกการตะฮรีฟมะนาวีว่าการตัฟซีรเบไรหรือการอธิบายพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยกับทัศนะส่วนตัวของผู้ตัฟซีรหรือผู้อธิบายโดยที่ไม่ตรงตาม บรรทัดฐานของศาสนาที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือ หะดีษของบรรดาอิมมะอะลัยฮิมุสสลามซึ่งในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นได้หลายๆ ครั้งที่ มีบุคคลใช้ประโยชน์จากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยมีการอธิบายความหมายหรือตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในทางที่ผิดซึ่งนำมาซึ่งผลประโยชน์ของตัวเองหรือบุคคลที่อยู่ในภายใต้การปกครองของตัวเองซึ่งสิ่งนี้ท่านศาสดาก็ได้ทำการเตือนหลายต่อหลายครั้งว่าให้เรานั้นออกห่างจากการ ตะฮรีฟในรูปแบบเชิงความหมายหรือตะฮรีฟมะนาวีนั่นเองท่านศาสดาได้เตือนกับบรรดาอัศฮาบของท่านว่า จงระวังการอธิบายพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในรูปแบบที่ผิดๆโดยไม่มีบรรทัดฐานอยู่ในศาสนาไม่ได้นำมาจากหะดีษหรือตัวบทของอัลกุรอานซึ่งบุคคลใดก็ตามที่ได้อธิบายหรือได้ตัฟซีรอัลกุรอานในรูปแบบนี้ สถานที่ของเขาในวันอาคิเราะห์ก็คือไฟนรกนั่นเองอันนี้คือ การตะฮรีฟรูปแบบที่หนึ่งการบิดเบือนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในรูปแบบที่หนึ่งคือการบิดเบือนในเชิงความหมายของโองการต่างๆในพระมหาคัมภีร์ อัลกุรอาน รูปแบบที่สองคือการตะฮรีฟหรือการบิดเบือนในตัวบทในตัวโองการของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งมีสองรูปแบบด้วยกันบางครั้งอาจจะเป็นการตัดออกจากโองการพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอาจจะเป็นการตัดคำอาจจะเป็นการตัดฮุรูฟอาจจะเป็นการตัดทั้งอายัตหรือในอีกรูปแบบหนึ่งคือการเพิ่ม บริบทหรือตัวบทเข้าไปยังพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งในรูปแบบของการเพิ่มเนี่ย บรรดาอาเลมอุลามะทั้งซุนนีและชีอะห์ต่างยอมรับเป็นทัศนะเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ถึงแม้ว่าจะมีบางหะดีษหรือบางริวายัตที่เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้แต่บรรดาอาเลมอุลามะก็ได้ทำการปฏิเสธในรูปแบบนี้รูปแบบที่สองในการตะฮรีฟลัฟซีหรือการตะฮรีฟตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคือการตัดทอนตัดตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่ง ในรูปแบบนี้ในหมู่บรรดาอาเลมอุลามะทั้งซุนนีและชีอะห์ส่วนมาก และอาจจะพูดได้ว่า 99.99% ของอุลามะ มุสลิมทั่วโลกยอมรับว่าไม่เคยเกิดขึ้นแต่อาจจะมีอุลามะบางส่วนที่เกิดความเข้าใจผิด จากตัวบทของหะดีษที่เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ว่ามีการ ถูกตัดออกของบางโองการในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งมีทั้งในอุลามะของสายทานชีอะห์ของเราและในอุลามะของพี่น้องอะห์ลีสุนนะห์แต่ ความคิดเห็นของอุลามะร้อยทั้งร้อยนั้นปฏิเสธสิ่งนี้ ว่าไม่มีการตัดตัวบทของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มปัจจุบันที่บรรดามวลมุสลิมทั่วโลกต่างใช้ประโยชน์และทำการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้ครับ
ครับและอย่างผมได้ยินมาว่า มีการพาดพิงไปยังอาเลมอุลามามีการ พูดว่า ชีอะห์เนี่ยเชื่อการตะฮรีฟกุรอานว่ากุรอานเนี่ยถูกตะฮรีฟและมีการพูดถึงท่านเชคกุไลนีว่าท่านได้นำหะดีษว่ามีการตะฮรีฟเกิดขึ้นจริงในสายธารของชีอะห์ใน อุซูลุลกาฟีเนี่ยเชคจะตอบคำถามเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับ ผมถือว่าสิ่งนี้เป็นข้อกล่าวหาที่เลวร้ายที่สุดในสังคมหรือในโลกอิสลามเพราะพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถือเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งในศาสนาอิสลามถ้าหากเราไม่ให้เกียรติหรือได้พาดพิง ความคิดเห็นอันนี้หรือทัศนะอันนี้หรือความเชื่ออันนี้ไปยังคนกลุ่มหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นมุสลิมด้วยกัน สิ่งนี้ถือเป็นการไม่มีความยุติธรรมในการเป็นมุสลิมของเรา ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในการที่เราจะตัดสินความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเนี่ยเราจะต้องทำการศึกษาค้นคว้า อย่างเต็มที่เกี่ยวกับ หนังสือต่างๆหรือหลักความเชื่อต่างๆคำพูดต่างๆของบรรดาอาลิมอุลามะของสายทานนั้นๆว่าเขามีทัศนะอย่างไรในเรื่องนั้นๆไม่ใช่ว่าเราไปอ่านหนังสือเพียงแค่เล่มเดียวหรือเจอคำพูดเพียงแค่ที่ที่เดียวแล้วเรานำมากล่าวหาว่าสิ่งนี้คือความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งคือความเชื่อของประชาชาติหนึ่งซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในทัศนะของอิสลามบรรดาอาลิมอุลามะมีวิถีของพวกเขาในการที่จะตัดสินความเชื่อหรือหลักการใน มัซฮับหนึ่งว่า จะต้อง เป็นที่ยอมรับในมัซฮับต่างๆเหล่านั้นเราถึงจะ ถือว่าความเชื่ออันนั้นเป็นความเชื่อของคนกลุ่มนั้นๆในเรื่องของการตะฮรีฟพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือการบิดเบือนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน บรรดาอาลิมอุลามะของเราในสายทานชีอะห์ 100% ทุกคนเห็นพ้องต้องกันและให้ทัศนะตรงกันว่าอัลกุรอานเล่มปัจจุบันที่พี่น้องมุสลิมทั่วทั้งโลกได้ทำการอ่านหรือมีอยู่ในบ้านนั้นเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่มเดียวกันที่ถูกประทานลงมาอย่างท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม และพี่น้องซุนนีของเราก็เช่นกัน บรรดาอาลิมอุลามะของพี่น้องอะห์ลิสุนนะห์ของเราทุกคนให้คำยืนยันว่า อัลกุรอานเล่มปัจจุบันเล่มนี้เป็นอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาให้กับท่านศาสดาของเราเช่นกัน แต่มีอุลามะบางส่วนซึ่งเป็นอุลามะของ พวกวะฮบีซึ่งเป็น อุลามะที่มีความรุนแรงทางด้านหลักการหลักความเชื่อได้กล่าวหาว่า อุลามะชีอะห์ของเรานั้นมีความเชื่อในการบิดเบือนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยมีการพาดพิงไปยังเชคกุไลนี ผู้ที่เขียนหนังสืออุซูลุลกาฟีขึ้นมาอย่างอื่นนะครับอย่างแรกสิ่งที่เราจะต้อง ตอบในจุดนี้เราจะต้องบอกกับพวกเขาว่า บรรดาอาลิมอุลามะของเราหรือแม้กระทั่งเชคกุไลนีเจ้าของหนังสืออุซูลุลกาฟีไม่ได้บอกว่าริวายัตร้อยทั้งร้อย ในหนังสืออุซูลุลกาฟีนั้นซอฮีฮ์และถูกต้องและมี บรรทัดฐานสามารถนำมาใช้ในการพิสูจน์เรื่องราวของศาสนาได้อย่าง 100% นี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องเข้าใจ ประการที่สอง ท่านเชคกุไลนีได้เขียนในอารัมภบทหนังสือของท่านว่า ท่านได้ทำการรวบรวมริวายัตทั้งหมดที่ท่านนั้นมีความสามารถที่จะทำการรวบรวมได้แต่หน้าที่ของบุคคลที่ทำการศึกษาและอ่านหนังสือของท่านจะต้องนำริวายัตต่างๆเหล่านี้ ไปคัดกรองกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเสียก่อนว่ามันนั้นมีความขัดแย้งกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือไม่ในเมื่อพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเองว่าได้ตรัสเองว่าอัลกุรอานเล่มนี้จะถูกปกป้องจนถึงวันกิยามะฮ์แสดงว่าถ้าหากว่ามีริวายัตบทหนึ่งที่ถูกนำมา ในหนังสือเล่มนี้ขัดกับโองการพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานริวายัตบทนี้เราก็ต้องทิ้งมันไปเราไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในการพิสูจน์ว่าเป็นหลักความเชื่อของคนคนนั้นได้ อันนี้คือประการที่สองที่เราต้องทำความเข้าใจ ประการที่สาม บรรดาอาลิมอุลามะซุนนีทุกคนที่มีความยุติธรรมในการ ค้นคว้าหรือในการพูดคุยเรื่องราวของศาสนาต่างมีคำพูดต่างๆมากมายว่าพี่น้องชีอะห์นั้นไม่ได้มีความเชื่อต่างๆเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่น เชคมูฮัมหมัดมาดานีเป็นผู้นำของวิทยาลัยชะรีอะห์ของอัลอัซฮัร แห่งประเทศอียิปต์ได้ออกมาพูดว่าบุคคลที่ทำการกล่าวหาว่าอิมามียะห์หรือ พี่น้องชีอะห์นั้นมีความเชื่อว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกบิดเบือนสิ่งนี้เป็นความไม่ยุติธรรมและเป็นการกล่าวหาเพราะอะไรเพราะในริวายัต มีริวายัตที่มาในหนังสือของ บรรดาอุลามะชีอะห์เพียงแค่ไม่กี่บทหรือเป็นริวายัตที่ไม่ถูกต้องที่ถูกรายงานแต่เราไม่สามารถที่จะพาดพิงความเชื่ออันนี้ว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถูกบิดเบือนได้ เหมือนเช่นกันในหนังสือของพี่น้องอะลิสุนนะห์ของเราอันนี้คือคำพูดของเชคมูฮัมหมัดมาดานีเป็นอุลามะชั้นสูงของพี่น้องอะลิสุนนะห์ได้บอกว่าในหนังสือของเราของพี่น้องอะลิสุนนะห์ก็มีริวายัตบางริวายัตที่มีกลิ่นไอของการถูกบิดเบือนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแต่ไม่มี พี่น้องชีอะห์หรืออุลามะชีอะห์ท่านใดมากล่าวหาหรือบิดเบือนว่าเราซุนนีหรืออะห์ลิสุนนะห์นั้นมีความเชื่อว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถูกบิดเบือน ครับผม
ครับ นี่นะครับท่านเชคเราก็ได้ตอบคำถามมาให้พวกเรานั้นทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตะฮรีฟกุรอานเนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยหน้าประวัติศาสตร์ของชีอะห์เราหรือหน้าประวัติศาสตร์ของอิสลามเลยใช่ไหมครับเชคยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย ดังนั้น เราจะสรุปได้ว่า ไม่มีการตะฮรีฟมาก่อนกุรอานนั้นไม่ได้เคยถูกตะฮรีฟมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีการเข้าใจผิด ต่ออุลามะของเรามีการเข้าใจผิดต่ออาเลมอุลามะที่ เหมือนกับของท่านเชคกุไลนี่อย่างนี้ก็คือท่านได้บอกในหนังสือของท่านแล้วว่าหะดีษทั้งหมดที่ท่านนำมานั้นไม่ถูกต้องทั้งหมดแต่ท่านต้องการที่จะทำให้ บรรดามุสลิมบรรดาชีอะห์นั้นเอาหะดีษที่ท่านมานั้นไป วินิจฉัยไปดูเพื่อได้ศึกษากันเพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆว่า กุรอานนั้นไม่เคยถูกตะฮรีฟมาก่อนในหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ครับ สุดท้ายนี้ไหนๆวันนี้เราก็ได้พูดถึง อัลกุรอานแล้วก็อยากจะให้เชคนั้นได้พูดถึง อัคลากต่างๆที่มีต่ออัลกุรอานหรือพูดถึงความสำคัญต่อการอ่านอัลกุรอานอะไรขอให้เชคนั้นช่วยอธิบายให้กับพวกเราหรือช่วยพวกเราทีครับ
ครับผมก็อย่างที่ ท่านพิธีกรของเราได้กล่าวไปนะครับว่าอัลกุรอานเล่มปัจจุบันวันนี้ไม่มีการถูกบิดเบือนในทุกๆรูปแบบได้ถูก ปกป้องจาก มวลมุสลิมทั่วทั้งโลกตั้งแต่ยุค ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมตลอดจนปัจจุบันวันนี้และจะถูกปกป้องรักษาจนถึงวันกิยามะฮ์ ถึงแม้ว่าจะมีริวายัตหรือ บางเรื่องราวเข้ามา ทำให้ บรรดาพี่น้องมุสลิมบางกลุ่มนั้นเกิดความ สงสัยว่าเราชีอะห์นั้นมีความเชื่อต่อการถูกบิดเบือนอัลกุรอานหรือไม่เราขอตอบณจุดนี้ว่าเราชีอะห์ไม่เคยมีความเชื่อว่ากุรอานเล่มปัจจุบันนั้นถูกบิดเบือนและกุรอานเล่มนี้นั้นถูกต้องอย่าง 100% ซึ่งในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยกับ ริวายัตบทหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับหัวข้อของเราในวันนี้ที่พูดถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์แห่งการชี้นำคัมภีร์แห่งชีวิต เป็นริวายัตจากท่านศาสดาซึ่งเป็นริวายัตที่สวยงามเป็นอย่างมากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินอารัตุมอีชัสซุอะดะวะเมาตัชชุอะดะถ้าหากพวกเจ้ามวลบรรดามุสลิม หรือทุกๆคน ถ้าพวกเจ้านั้นปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างบุคคลที่มีความผาสุกในโลกดุนยาแห่งนี้และวันอาคิเราะห์ และเมาตัชชุฮะดะและอยากจะเสียชีวิตไปในรูปแบบของบรรดาชะฮีดวันนะญาตะยะมัลฮัสเราะห์ และต้องการความช่วยเหลือในวันแห่งการขาดทุนและในวันแห่งการหลงทางวะซิลลายะมัลฮารูดและต้องการร่มเงาในวันแห่ง การตัดสินและวันที่เต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม วัลฮุดายะมัดดอลาละห์และเจ้านั้นต้องการการชี้นำในวันแห่งการหลงทางและวันที่เต็มไปด้วยความมืดมิดฟัดรอซุลกุรอานะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าดังนั้นพวกเจ้าจงทำการศึกษาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสร้างความรักกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพราะเหตุใดฟะอินนะฮูกะลามุรเราะห์มานเพราะแท้ที่จริงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นคือวจนะและคือคำตรัสของ เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงมีความเมตตาวะฮิรซุลมินัชชัยฏอนและถือเป็นเกราะกำบังจากชัยฏอนมารร้าย วะริจฮานุนฟิลมีซานและเป็นสิ่งที่มีความหนักอึ้งในตาชั่งของพวกเจ้าในวันแห่งการตัดสินดังนั้นพี่น้องครับอยากจะฝากให้กับพี่น้องทุกๆคนมวลมุสลิมทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องซุนนีหรือพี่น้องชีอะห์บรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวให้พวกท่านนั้นสร้างความสัมพันธ์กับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสร้างความรักกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนำแบบอย่างในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาดำเนินในชีวิตของพวกท่านและอินชาอัลลอฮ์พวกเราทุกคนนั้นจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ครับผม
ครับ ซึ่งเป็นหะดีษที่สวยเป็นอย่างมากนะครับครับสุดท้ายนี้ หากพี่น้อง ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่มีข้อสงสัยหรือมีปัญหาต่างๆที่ต้องการที่จะถามท่านเชค ทางทีมงานของเราจะนำคำถามแต่ละคำถามนั้นมาตอบให้หมดทุกคำถามเลยนะครับครับและพบกันใหม่กับพวกผมและท่านเชคในสัปดาห์ต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
یعنی اخت الرضاست معصومه فاطمه اخت الرضاست معصومه.